หม่อมฉันรักมังโป เปรียบเสมือนลูกในไส้เลย เจ้าพี่ไม่ต้องห่วงเพคะ
มังโป มานั่งกับพ่อสิลูก
โอ้โห
มาลูก
ขอเดชะพระองค์ท่าน องค์ราชบุตรมังโปเป็นเด็กดีมากพระเจ้าค่ะก็หม่อมเลี้ยงเองกับมือ ดื้อยังเฮี้ยพระเจ้าค่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ดื้อเลยเนี่ย ไม่ดื้อเลยเนี่ย
มังโป
พระเจ้าค่ะ
อีกไม่ช้าไม่นานมังโปเนี่ยจะต้องเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินของตองอูประเทศแทนพ่อ จำไว้นะลูก ถ้าเจ้า จะเป็นกษัตริย์ได้เจ้าต้องมีเมียถึงสองคน
โอ้โหย เด็กพ่อพูดอะไรแบบนี้
ทำไมลูก
ลูกทำไม่ได้หรอกนะ
ทำไมทำไม่ได้ล่ะลูก
หนูเนี่ยนะถ้าจะมีเมียต้องมีเมียคนเดียว
ถ้ามีเมียคนเดียว
ใช่
เออแล้วเล็งใครไว้บ้างไหมลูก
เออหนูเล็งไว้แล้วคนหนึ่ง
บอกมา
หนูไป เป็นแฟนคลับเขามา
อืม
หนูแอบเห็นเขาใน ติ๊กต็อก
อืม
ใช่เขาเป็นนางเอกลิเกด้วยนะ
เป็นนางเอกลิเกด้วย
ใช่
ชื่ออะไรเดี๋ยวพ่อไปขอให้
เขาชื่อว่าน้องนุ่นเนชนกนะแม่ ไม่ไม่รู้ว่ามีแฟนหรือยัง
อืม ชอบคนนี้ใช่ไหมลูก
หนูชอบคนนี้คนเดียวแหละ
ชอบผู้หญิงคนนี้ตรงไหนเนี่ย
อย่าถามเยอะ
ทำไม
ตอบดีก็ดีไปตอบไม่ดีก็เฮี้ยที่กูเนี่ย
<laughs> พูดอะไรก็ไม่ได้
เจ้า
เออเอาเป็นว่าชอบเดี๋ยวพ่อไปขอให้
อืม เออถามทีหลังคิดถึงกูมั่ง
<laughs> บอกแม่เขาสิว่าเมื่อคืนไปอยู่กับพ่อมาเป็นไงบ้าง
โอ้โหเด็ดแม่หนูไปอยู่เด็ดพ่อมานะหนูไม่ได้นอนเลย
ทำไมล่ะลูก
ก็เด็ดพ่อดิเปิดหนังให้หนูดูทั้งคืนเลย
โอ้โห
ฮะ
จริงเหรอพระองค์ท่าน
จริง
เป็นหนังอะไรอ่ะ
เป็นหนังแบบว่าฆ่าฟันกันทั้งเรื่องเลย
โอ้ยหนังบู๊อะดิ
ไม่รู้ว่าบูหรือเปล่านะแต่ว่า มันแทงกันทั้งเรื่องเลยพี่
โอ้ย แสดงว่าแทงกันยับเลยมีกี่คนในหนังอะ
หนังอะเหรอไอไอแผ่นแรกก็ไม่มีคนเดียว
เนี่ยค่ะ อ่า
ไอแผ่นสองเริ่มมีสามสี่คนแล้วนะ
โอ้ย อุ้ยแล้วใครแทงใครอะ
เออมันแทงกันนะไอคนแทงมันก็สะใจอะ
เออ
ไอคนแทงมันก็แทงไม่หยุดอะ
อุ้ย
แต่ไอคนโดนแทงก็เหมือนชอบใจอะพี่เติ้ล
ทำไมอะองค์ราชบุตร
แทงไปแทนที่จะหนีแม่งเด้งรับแค่นั้นแหละ
อ้าวเฮ้ย ฉัน
เดี๋ยว
ทีนี้ไม่
นี่มันหนังอะไรเนี่ย
เนี่ยมันแอนอกรับ
อ๋อ ทีนี้ไม่กล้าถามเลยว่าหนังใช้ใช้อะไรแทง
เจ้าพี่เปิดอะไรให้ลูกดูไปคะ
อ๋อมัน
ไม่รู้เด็ดแม่แต่ว่าแทงไปแทงมาแล้วร้องทั้งเรื่องเลยนะ
เออ
ร้องร้อง
ฮะ
อยาอยาอยา
ไม่ใช่
อะไรอะ
โอ้ย
เออเออ มังโป
ฮะ
ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนั้นลูก
ไม่พูดก็ได้
เออเอาเอาเรื่องที่สองได้ไหมลูก
เออ
เรื่องที่สอง
เออ
โอ้เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนภูมิภาค
เออ
อ่า
เออ
ตอนแรกเหมือนจะอยู่ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
ย้ายแล้ว
ไปไหนอะ
ไปอยู่ของฝรั่งแล้ว แล้วจะบอกให้นะ
ปะ ฮะ
มีดฝรั่งนี่อันอย่างงี้นะโอ้ย
โอ้โห
จริง
แล้วเอาไว้ฟันเหรอ
เอาไว้แทงสิ
แทงเหมือนกันอีกแทงอีกแล้วแทงอีกแล้ว
จริงแทงกันทั้งเรื่องเลย
มีดมีดฝรั่งดำไหมพระองค์ท่าน
ดำน เหรอ ก็มีนะ
นิดๆหน่อยๆอ่ะ
นิดๆหน่อยๆ
เออแล้วแล้วฝรั่งมันเวลาแทงมันล้อยังไงอะโดนแทง
โอ้ my god
ตายแล้ว
เอาไว้
เจ้าพี่
คุยกันสองคนดีกว่าอันนี้เอาไว้ดูสองคนพอลูกนะนะ
หนังอะไรก็ไม่รู้แทงกันทั้งเรื่องเลย
เขาวหลังหม่อมฉันไม่ให้ลูกไปนอนด้วยแล้ว
เออพี่ต้องขอโทษด้วยว่างๆนะให้ลูกศึกษาไว้ก่อน
มังโปไม่เอาลูกยังไม่ถึงวัย
บัดนี้ ไปนั่งเคียงข้างแม่เจ้าพ่อมีราชการที่จะต้องสาสาง
มาค่ะ
ไปนั่งลูก
จะจะมาค่ะ
เดี๋ยวเดียวกับที่สมิงเลิศฟ้า